นะ นี่ก็เป็นครูฝึกนะ สุดยอดมากเลยนะครับผม แล้วก็ติดแอร์ให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าร้อน นี่นะ เป็นชื่อของเขาเลยนะ แต่ละกรงจะมีชื่อนะครับ ก็มีหน่วยงานทั้ง กันจอมพลัง แล้วก็ เอฟ ซี คุณกันจอมพลัง แล้วก็ ทหารเรือ แล้วก็ หลายๆหน่วยงานนะที่ยังเออไม่เอ่ยถึงเพราะว่า ผมก็จำไม่ได้เนาะ ก็คือมาช่วยเหลือกันนะณจุดนี้ทั้งเครื่องปรับอากาศทั้งกรงน้องนะ กรงน้องข้างในจะเป็นแผ่นเย็นนะครับผมแผ่นเย็นเพื่อให้น้อง ไม่ร้อนนะแล้วก็จะมีแอร์ ทุกตู้เลยครับ นี่นะที่คุณกันจอมพลังมอบให้ก็คือเป็นที่นอนกระดาษดาษ ที่นอนติดแอร์นะครับผม เป็นเต็นท์อย่างนี้นะ แล้วก็จะมีที่นอนให้เจ้าหน้าที่ สุนัข เค เก้า นะครับผมให้ครูฝึกสุนัข เค เก้า ได้พักผ่อน เพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้เห็นว่านอน กลางเต็นท์นอน ในพื้นอย่างนั้นฮะ นอนในพื้นเลยวันนี้ที่นี้ก็ร้อนอากาศร้อนเนาะที่เมืองไทย คุณกันจอมพลังก็เลย จัดการให้หมดเลยครับแล้วก็มี เอฟ ซี คุณกันจอมพลังมีทั้ง เอส ซี จี มอบเตียงกระดาษให้นะฮะแล้วก็มีโลตัสมอบที่นอนให้ ก็หลายๆหน่วยงาน ชื่นชมนะที่ช่วยเหลือกันเนาะ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นเตียงนอนของญาติ ศูนย์พักพิงของญาตินะฮะ จะติดแอร์ด้านในจะติดแอร์แล้วก็มีเตียง เพราะว่า ตอนแรกๆเห็นว่าญาติ ไม่ได้หลับได้นอนนะฮะคุณกันจอมพลังและก็ทีมงาน หรือว่าทั้ง หน่วยงานต่างๆมอบเตียงกระดาษแล้วก็เต็นท์ติดแอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็จะเป็นชาวพม่านะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม นี่เป็นหน่วยงานของสุนัขกู้ภัยนะครับ เค เก้า สุนัขนี้มียศมี เอ่อ มียศนะครับ น้องน่ารักมาก ร้อนนะเขาไปปฏิบัติงานมาเขาร้อนมากนะครับ ก็จะมีทีมแพทย์สุนัขนะฮะ ที่คอย เอ่อ ที่คอยเอ่อตรวจสอบตรวจ ตรวจสุนัขนะฮะ ก่อนจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ เขามียศมีชื่อด้วยนะ นี่ก็เป็นครูฝึกนะ สุดยอดมากเลยนะครับผม ก็จะมี ที่เจ้า เจ้าหน้าที่มาบริจาค ก็คือกันจอมพลังนะที่ บริจาคทั้งแอร์ทั้ง กรงน้อง เห็นว่าในประเทศไทยมีใบเดียวกรงใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ สุดยอดมากครับ แล้วก็ติดแอร์ให้น้องด้วยนะครับเพราะว่าร้อน นี่นะเป็นชื่อของเขาเลยนะ แต่ละกรงจะมีชื่อนะครับ ก็มีหน่วยงานทั้ง กันจอมพลังแล้วก็ เอฟ ซี คุณกันจอมพลังแล้วก็ ทหารเรือ แล้วก็ หลายๆหน่วยงานนะที่ยังเออไม่เอ่ยถึงเพราะว่า ผมก็จำไม่ได้เนาะ ก็คือมาช่วยเหลือกันนะณจุดนี้ทั้งเครื่องปรับอากาศทั้งกรงน้องนะฮะ กรงน้องข้างในจะเป็นแผ่นเย็นนะครับผมแผ่นเย็นเพื่อให้น้อง ไม่ร้อนนะแล้วก็จะมีแอร์ ทุกตู้เลยครับ น้องน่ารักมาก แล้วก็จะมีทีมแพทย์สุนัขนะครับผม ที่คอยตรวจน้องสุนัขก่อนจะ ไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าหลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว หรือว่าน้องเกิด มี การบาดเจ็บตรงเท้านะครับผม ก็จะมีหน่วยแพทย์ สุนัขนะครับ ที่คอยช่วยเหลือณจุดนี้ด้วย ว้าวมีชื่อแต่ละแต่ละชื่อนะฮะ เบอร์ลิน เค เก้า เบอร์ลิน เค เก้า โกทอง โอ้หลายๆ จะมีชื่อติด ที่ไทยจะมีถ้าที่ไทยจะมีกรงเล็กขนาดนี้นะพอดีว่าน้องตัวใหญ่ก็หากรงใหญ่ไม่ได้แต่ตอนนี้ได้ครบหมดแล้ว โอ้เป็นหมื่นนะใบแต่ละใบเนี่ย กรงน้องสุนัขนะครับ ติดแอร์แล้วก็จะมี ผ้ารอง ผ้าเย็น รองพื้นนะ ตอนนี้หน่วยงานก็กำลังวางแผนอยู่นะครับผม ขอชื่นชมนะ หน่วยงานเจ้าหน้าที่ นี่ก็เป็นครูฝึกชาวต่างชาตินะครับ ก็มีหน่วยแพทย์ สุนัขนะครับ นี่หน่วยแพทย์สุนัข หันมาหน่อยหนู โอ้เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว น่ารักมาก นี่นะที่คุณกันจอมพลังมอบให้ก็คือเป็นที่นอนกระดาษดาษ ที่นอนติดแอร์นะครับผม เป็นเต็นท์อย่างนี้นะ แล้วก็จะมีที่นอนให้เจ้าหน้าที่สุนัข เค เก้า นะครับผมให้ครูฝึกสุนัข เค เก้า ได้พักผ่อน เพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้เห็นว่านอน กางเต็นท์นอน ในพื้นอย่างนั้นฮะ นอนในพื้นเลยคืนนี้ที่นี่ก็ร้อนอากาศร้อนเนาะที่เมืองไทย คุณกันจอมพลังก็เลย จัดการให้หมดเลยครับแล้วก็มี เอฟ ซี คุณกันจอมพลังมีทั้ง เอส ซี จี มอบเตียงกระดาษให้นะฮะแล้วก็มีโลตัสมอบที่นอนให้ ก็หลายๆหน่วยงาน ชื่นชมนะที่ช่วยเหลือกันเนาะ ไม่ใช่แต่ตรงนี้นะ จุดพักพิงของญาตินะครับผมเดี๋ยวเราไปดู จุดพักพิงของญาตินะฮะที่ผู้ประสบภัย ก็มาลงทะเบียนณตรงนี้ณจุด พักพิง จะมี เต็นท์ นอนนะฮะแล้วก็ติดแอร์ให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นของ คุณกันจอมพลังเหมือนกันนี่นะฮะ ตรงนี้ยื่นคำร้องหนังสือประสบภัย แล้วก็ ลงทะเบียน ญาติผู้ที่จะมา อรอรับญาติที่ตึกถล่มแห่งนี้นะ ตรงนั้นจะเป็นเต็นท์ที่นอนของญาติติดแอร์ด้วยนะฮะ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นเตียงนอนของญาติ ศูนย์พักพิงของญาตินะฮะ จะติดแอร์ด้านในจะติดแอร์แล้วก็มีเตียง เพราะว่า ตอนแรกๆเห็นว่าญาติ ไม่ได้หลับได้นอนนะฮะคุณกันจอมพลังและก็ทีมงาน หรือว่าทั้ง หน่วยงานต่างๆมอบเตียงกระดาษแล้วก็เต็นท์ติดแอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็จะเป็นชาวพม่านะฮะ
ไม่แน่ใจว่ามีใครเข้าหรือว่ามีออตาโซล่า
ล่าสุดก็ยัง เก็บกู้ ลำบากครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะ ทำงานขยันขันแข็งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมชื่นชมนะชื่นชมเจ้าหน้าที่ หน่วยงานทั้งประชาชน แล้วก็หน่วยหน่วยงานต่างๆแล้วก็บริษัทห้างร้านนะที่ อนุเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องติดอากาศเออเครื่อง เครื่องปรับอากาศนะฮะแล้วก็เตียงนอนให้สำหรับญาติผู้ที่มา รอรับ ผู้ประสบภัยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ